ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา เก็บพุทราเก็บน้อยหน่ากันนะครับ ก็เก็บน้อยหน่า แปลงป่ามะพร้าวนะครับ ก็มันจะมีน้อยหน่า คู่กับมะพร้าวอยู่นะครับ ระหว่างมะพร้าวโตแล้วก็ปลูกน้อยหน่าก่อนนะครับ ก็ นี่เราก็มาเก็บน้อยหน่าครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆนะนี่ สวย ก็ดูแล้วน่าจะได้ประมาณต้นละ ลูกสองลูกนะครับ ก็ พอได้ชมกันนะครับ ก็มาดู กันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย นี่ก็ เนี่ยได้เกือบทุกต้นนะครับ นี่ยังไม่จัดเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยก่อนได้ยังไม่จัดนะครับ นี่ก็ได้นะครับ นี่ นะครับ นี่กองกระดินเลยนะครับ ดีไม่สุก นะครับ ก็ดูดอกนะครับ ดอกใหม่นะครับ ดอกใหม่ก็เริ่มติดแล้ว นะครับ ส่วนลูกเก่าเราก็เก็บออกนะครับนี่ เก็บออก นะครับ ก็จะเดินดูไปแบบนี้ครับเรื่อยๆก็มีอยู่เกือบทุกต้นนะครับ สังเกตดู ต้นละลูกสองลูกอันนี้ยังไม่แก่นะครับ เราปล่อยก่อน นะครับ โอ้ นี่ได้หลายลูกนะครับ นะครับ นี่หนึ่ง สอง สาม นี่ครับสี่ นี่สวยนะครับ ห้า ห้าแล้วหมดยังยังนะครับ นี่ครับ หก ครับ เจ็ด โอ้ตอนนี้ได้7ลูกเลยครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ ก็ นี่ตอนนี้ได้มาขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่ ตอนนี้แก่แล้ว นี่ครับ ครับโอ้โหดูดอกนะครับสวย ครับ ก็รุ่นแรกๆอาจจะไม่ค่อยติดนะครับเดี๋ยวมันจะไปติดรุ่นตัดตอนะครับ อันนี้เอาอย่างนะครับ นี่ได้ลูกนี้นะครับ นี่ได้นี่ครับ2ลูกนะครับ ตอนนี้ได้2ลูก นี่ มะพร้าว ต้นแค่นี้แทงจันแล้ว นะครับ เดี๋ยวคงจะได้เก็บกันนะครับ นี่อันนี้มะพร้าวคู่นะครับ นี่มะพร้าวคู่ ดูลูกนี้ก่อน ลูกนี้ยังไม่แก่นะครับ ครับเก็บไปถ่ายไปนะครับ ถ่ายคนเดียวเก็บคนเดียว พอดีว่ามันเป็นแปลงเล็กมีอยู่ 5-6 แถวครับ เราก็เลย มา เก็บคนเดียวนะครับเย็นๆจริงๆนี่นาเนี่ยเขาเก็บเช้านะครับแต่ว่า มันมีนิดเดียวก็เลยมาเก็บเย็นไม่งั้นมันก็เสียเวลานะครับ เราจะต้องตามมาเก็บ มันมีหน่อยเดียว ก็เลยเดี๋ยวคนงานลงแปลงใหญ่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็เก็บไป ขายพรุ่งนี้ได้นะครับไม่เป็นไรขายได้ นะครับ ไก่ตกแถวแล้วนะครับ เดี๋ยวดูดิตกแถวได้เท่าไหร่ นะครับต้นนี้ได้เกือบหมดต้นเลย นี่ หนึ่ง นี่ก็ กึ่งๆนะครับ ไว้ได้ไปได้ก็ไหนๆก็มาแล้วเอาเลยนะครับนี่ นะครับ เอาต้นนี้ได้3ลูกนะครับ ก็เดี๋ยวชมให้ตกแถวไปเลย นะครับนี่ ต้นนี้ว่างนะครับ ปลูกสังเกตดูครับมะพร้าวเราจะปลูกสลับไปเลย นะครับเดี๋ยวพอมะพร้าวโตก็ในหน้าก็จะ ต้นเล็กลงไปเองนะครับคือไม่โต นะครับเอาตอนนี้ยังไม่แก่นะครับ ที่ดอนจะแก่ช้ากว่าที่ลุ่มนะครับหน่อยนึงนะครับ ประมาณ เวรเดียวเวรหนึ่งก็คือประมาณ4วันนะครับเวรหนึ่งคือ4วัน ก็คือเราจะเก็บ สมมติเก็บวันเนี้ย เราจะเว้นไป3วันแล้วมาเก็บวันที่4นะครับก็คือเวรหนึ่ง4วันนะครับ นี่ก็ ตาแย้มๆนะครับก็เอาไว้ได้เอาไปได้ก็เอาไปมากแล้วก็เอาไว้มั่งนะครับ นี่เอาไปมั่งนะครับ เอาไว้มั่งเอาไปมั่งนะครับ ก็เอาไปหมดก็ไอ้นี่นะครับว่าโอ้ นี่ตกหน้านะครับได้ครึ่งกระเตงแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเราก็ไปดู แถวอื่นต่อไปนะครับก็ทั้งหมด ปีที่แล้วมี5ปีนี้มี7นะครับ ก็ นะ นี่มะพร้าวพอดี ด้วงมันกินครับ ก็เลยจัดการซะให้เรียบร้อยไป นะครับ หั่นแล้วเผาไม่ไหม้ นะครับ หนังเหนียวโอ้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่มะพร้าวไม่เกี่ยว เดี๋ยวมาดูนะครับ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆแบบเมื่อกี้เนี้ย นะครับ ต้นนี้สังเกตดูว่า มีเพี้ยหน่อยนะครับ นี่คือ มีเพี้ยนะครับ เพี้ยลง ต้นนี้เพี้ยลงนะครับ นี่ดูดอกนะครับ สังเกตดูดอก เริ่มออกแล้วครับ เริ่มติดแล้ว ตอนนี้ดอกติดแล้ว นี่ โอ้ ปั๊บแน่ เนี่ยครับ ติดดอกแล้ว ติดจนโคนต้นนะครับโคนต้นยังมีดอกเลยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมแหวกให้ดูนะครับ นี่ครับ แหวกให้ดูก็จะเห็นดอกนะครับ โอ้ ครับตอเดียวมีดอกนะครับ ตอนนี้มี 1 2 3 4นะครับ เล็กๆ 5 6 7นะครับนี่ครับนี่ขนาด ตอเดียวนะครับ ติด7ดอก ไอ้ติด7ดอกเนี่ย ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะติดเป็นกี่ลูกนะครับ ตอนนี้ยังเป็นดอกอยู่นะครับ ยังนับลูกไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะต้องมีหล่นมั่งอยู่มั่งนะครับ มันก็เป็นธรรมดาของ ต้นไม้นะครับ คือธรรมชาติของเขาเขาต้องออกดอกตัวผู้ตัวเมียมานะครับ เราก็ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ หรือว่าตอนเนี้ย ติดแค่ เอาสัก ลูกสองลูกก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ก็สวยแล้ว เนี่ยตอละลูกสองลูกเนี่ยตัดต้นหนึ่งไม่รู้กี่ตอเลยครับ ก็ คูณเอาไปแล้วกันนะครับ แต่ไม่จริงๆอาจจะไม่ติดก็ได้หรืออาจจะติดก็ได้นะครับ ก็ อยู่ที่ ต้นเขาสมบูรณ์ไหมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จะเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ